เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
เอาล่ะครับมาถึงช่วงเวลาที่เราจะพูดคุยกับบุคคลต้นแบบนะครับนะฮะเจ้าของกิจการร้านอาหารใน แหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างปราบเซียนนะฮะเราก็น่าจะ มีอุปสรรคพอสมควรแล้วแหละนะฮะเราก็เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับเขาก่อนเลยนะครับนะฮะผม จะให้เจ้าตัวแนะนำให้กับชาวลูกทุ่งมหานครได้รู้จักนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเรียนสายคุณอะไรเอ่ย
พี่เหมานะคะเจ้าของร้านครัวกำปั่นค่ะ
อ่าพี่เหว่าวนะครับพี่เหว่าวหรือคุณสุขใจละกำปั่นนะครับเจ้าของร้านครัวกำปั่นเขาใหญ่นะครับ ก่อนที่จะแบบ มาลงดีเทลเรื่องครัว กำปั่นนะครับขออนุญาต ย้อนเวลานิดนึงพี่บอกเป็นคนที่ไหนอะครับ
เป็นคนที่ปากช่องเลยค่ะเป็นคนปากช่อง
อ๋ออยู่ปากช่องเลยถิ่นถิ่นเขาใหญ่เลยนะครับ
ไปค่ะ
แล้วเรียนอะไรมาทางด้านไหนครับทำอะไรมาก่อนที่จะทำร้านครัวกำปั่นนะครับ
จริงๆแล้วไม่ไม่ได้เกี่ยวกับที่เรียนมาเลยนะเรียนการเงินการธนาคาร
เรียน Financial มา จบที่ไหนครับ
ยี่สิบปีอ่ะ ทำแบงค์ยี่สิบปี
จบ จบที่ไหนครับ
เอ่อจบที่โคราชค่ะจบเอ มหาลัยนครราชสีมาค่ะ
อ่านะฮะแล้วหลังจากนั้นทำ banking financial อะไรป่ะครับ
ไม่อ่ะก็ทำงานแบงค์ตั้งแต่อายุยี่สิบห้าเลยค่ะเรียน
อ๋อ
มาแล้วงานแบงค์
เป็นยังไงครับหลังจากนั้น
ยี่สิบปีอ่ะแล้วมันเหมือนมันมันถึงทางตันนะแต่จริงๆแล้วก็โตมากับร้านอาหารนะพี่ป้าน้าอาแล้วก็พวกอากงอาม่าเลี้ยงมา ก็เป็นร้านอาหารมาตั้งแต่เล็กเลยอ่ะมัน
อืม
มันอยู่ในสายเลือดหรือเปล่านะแต่ไม่ได้ชอบเลยนะ <laughs> จริงๆแล้วไม่ได้ชอบเลย
มันมันอาจจะซึมไปตั้งแต่เล็กๆก็ได้นะอันนี้ผมมองเนาะ
ใช่ใช่มันมันอาจจะแบบถูกปลูกฝังมา
เนาะ อืม
เช้ามาก็ เป็นร้านอาหารแล้วอ่ะจะนอนก็นอนอยู่ในร้านอาหารโตมาแบบสมัยก่อนนะเนาะบ้านนอกบ้านนอก
อย่างที่พี่บอกเล่าให้ฟังนะครับว่าเรียนมาทาง financial ทางทำมาทาง banking นะครับธนาคารมานะครับตั้งยี่สิบปี คิดยังไงตัดสินใจมาว่าไม่เอาละฉันจะเปิดร้าน
เหมือนมันถึงทางตันมั้งแบงก์อะเดี๋ยวพออยู่ไปนานๆแล้วแบบ product มันเยอะอะ แล้วทีนี้เด็กรุ่นใหม่มันก็เกิดขึ้นเยอะไฟเขาก็จะแรงกว่าเรา เราก็ถดถอยมันก็ออกมาอยู่บ้านเป็นปีกว่าจะตัดสินใจทำเนี่ยไม่มีใครเห็นด้วยเลยนะ
อืม ครับ
แต่เราเอาแรงกดดัน ที่พวกเขาดูถูกว่าเราไม่มีทางทำได้
เพราะเพราะว่าอย่างผมนะคนที่มองธุรกิจร้านอาหารอะโอ้โหมันเหนื่อยอ่ะมันได้อาจจะได้เม็ดเงินมายากก็จริงเลยยิ่งเขาใหญ่ปากช่องนี่ร้านอาหารมันพึบเลยมันเต็มไปหมดเลยไม่รู้จะทานอะไรอ่ะเวลาเราไปอ่ะเนาะ
เลยนะเขาใหญ่เนี่ยปราบเซียน
เออปราบเซียนเลยเหมือนเชียงใหม่เหมือนอะไรเมืองท่องเที่ยวปกตินะเนาะ นะฮะแล้วแล้ว
ปราบเซียนมาก
แล้วพี่เบามีกลยุทธ์เคล็ดลับอะไรทำไมถึงแบบต้องเป็นกำปั่นเขาใหญ่ ใช้พื้นที่ที่ไหนอะไรยังไงแม่ครัวยังไงการบริหารจัดการคนยังไงอะไรยังไงแล้วก็ได้ข่าวว่าได้มิชลินไกด์ซึ่งมันไม่ได้เรื่องง่ายๆเลยนะครับ
ใช่ ตอนได้ยังตกใจเลยอ่ะ
เออ
ตั้งตัวไม่ติดเลยอ่ะมีแต่คนโทรมานะยังตกใจเลยขนลุกเลยอ่ะ
ผมเรียนตรงว่าผมก็ไปที่เอ่อเอ่อเขาใหญ่บ่อยนะฮะยังไม่เคยมีโอกาสได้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 ไปอุดหนุน ร้านของพี่เบาเลยคือคือมันมันร้านอาหารมันเยอะอะมันไม่รู้จะทานอะไรอ่ะเนาะ
ใช่
อย่างเมนูของร้านพี่เบาครัวกำปั่นเนี่ยนะฮะมันก็เป็นเมนูแบบ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะมันก็ ร้าน ทุกร้านมันก็มีเหมือนกันอย่างเช่นแกงคั่วหอยขมยำถั่วพู ส้มตำปลาร้าอะไรต่างๆนั้นมันไม่เห็นมีอะไรเด็ดอะไรคือมันตัวดึงดูดทำให้ได้มิชลินไกด์อะฮะ
หนูจริงๆแล้วอะทำอาหารน่ะทุกร้านมันเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ สมมุติอย่างแกงคั่วเนี่ย ที่ไหนก็มีในเขาใหญ่ร้านไหนก็มี แต่เอาสิบร้านมาเทียบกันรวมทั้งร้านพี่เป็นหนึ่งในสิบร้าน
ครับ
แล้วลองมาเทียบรสชาตินะเพราะฉะนั้นมันมันก็จะเป็นที่เล่าขานว่าจะกินแกงคั่วยำถั่วพูต้มส้ม ให้อร่อยต้องมากินที่นี่เท่านั้น
เชฟเราเอามาจากไหนพี่เหว่า
จริงๆเชฟนี้มาจากอยุธยามาจากอยุธยา
อืม
อยู่กันมาตั้งแต่เปิดร้านจนเนี้ยเก้าปีเข้าปีที่สิบแล้วอยู่กันมา อยู่
เชฟมีกี่คนครับพี่
ในครัวในครัวทั้งหมดเนี่ยมันสิบสามคนนะมันมีเชฟมีเขียงมีผู้ช่วยเชฟ มี checker ทั้งหมดสิบสามคน
อืม อืม
อืมจริงๆแล้ว มันยากนะการที่เราจะทำอาหารขึ้นมาให้ได้จานหนึ่งเนี่ยคือ
อืม
ด้วยตอนเมื่อก่อนแฟนจะแข็งแรงนะพี่จะเป็นคนชอบกินข้าวนอกบ้าน
ครับ
โดยเฉพาะแถวภาคกลางมันจะเป็นอาหารไทย
อืม
เป็นอาหารไทยที่เราชอบอยู่แล้วแล้วแฟนเป็นคนภาคกลางเป็นคนอยุธยา
อืม
พี่เป็นคนที่นี่
อืม
แล้วก็จะตะเวนกินที่นู่นที่นี่แล้วก็จะมาบอก เชฟบอกกุ๊กว่าเราไปกินที่เนี่ยมาอร่อยรสชาติจะเป็นแบบนี้โดยพื้นฐานเราเป็นคนทำกับข้าวอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะทำให้เชฟทาน
อืม
ให้ชิม แล้วเชฟเขาก็จะมา adapt ว่า รสดั้งเดิมของเขาเป็นแบบนี้รูปร่างหน้าตาจะออกมาแบบนี้เราแค่เป็น guideline ให้ให้เชฟดูเฉยๆว่า เราเราไปกินแล้วเจอแบบนี้มานะเขาก็จะมาทำแล้วก็ให้เราชิมเราก็จะออกเมนู แต่รายการอาหารบางส่วนเลยอ่ะหลักๆเลยอ่ะเชฟจะเป็นคนออกให้เรา
อืม
เป็นเมนูออกมาว่าเราจะเปิดร้านอาหารเราจะเมนูแบบนี้ อย่างนี้อย่างนี้ออกให้เราเห็นจริงๆแล้วพี่จะเปิดร้านข้าวแกงนะ
ครับ
เปิดร้านข้าวแกง
อืม
ขายเป็นร้านเล็กๆอ่ะ
อืม
แต่เออ เขาเรียกอะไรอ่ะผลตอบรับมันกลับมาดีอ่ะ feedback มันดีมากอ่ะ
อืม
ต้องขยายร้านแล้วก็ต้องหาเชฟ หาเชฟแล้วก็มามาปรุงแต่งรสชาติอ่ะ
แสดงว่ามันไม่ใช่รสชาติอาหารอย่างเดียวคือบรรยากาศของร้านต้องโอเคด้วยใช่ไหมครับ
มัน หลายๆอย่างรวมกัน
อืม
บริการการ take care การดูแลพี่ต้องต้องขอบคุณเอ่อหน่วยงานที่พี่ทำงานมานะธนาคารเนี่ยยี่สิบปีอ่ะ
ครับ
เขาสอนให้ให้เราอ่ะ take care ดูแลนะ ลูกค้านี่คือพระเจ้าเลยนะลูกค้าคือพระเจ้าไม่ว่าเขาจะด่าหรือจะอะไรเราอ่ะเราต้องอดทนนะ
ครับ
ต้องอดทนมากเลยทำร้านอาหารนี้
อืม
ความอดกลั้นนี่ต้องแบบสูงสุดเลยเจอร้อยพ่อพันแม่
ครับ
สารพัดปัญหาเลยเยอะแยะมาก
พอลิ้นแต่ละคนน่ะพี่บอกคือผมมองว่าเดี๋ยวบางคนบอกอร่อยเดี๋ยวมันบอกเค็มไปหวานไปนู่นนี่นั่นจะเอาใจลิ้นแต่ละคนโอ้โหยากนะ
เออแต่แต่พี่พี่จะมี เอกลักษณ์เด่นของพี่คืออย่างหนึ่งนะ
อืม
ก่อนที่เราจะรับออเดอร์เราจะบอกให้ลูกค้าบอกเราก่อนนะว่าไม่ชอบเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม
อืม
ทำมาไม่ถูกใจเราจะเปลี่ยนให้
อืม
นะคะให้นะคะอย่างถ้า ลูกค้าสั่งไปแล้วว่าเผ็ดเผ็ดน้อยแต่คำว่าเผ็ดน้อยเนี่ยของเราเนี่ยคือมันจะเผ็ดระดับหนึ่ง
อืม
ต้องบอกว่าไม่ใส่พริกพอเชฟทำออกมาเผ็ดน้อยเขาก็ยังเผ็ด เราก็จะเปลี่ยนเราก็จะบอกเขาว่าถ้าลูกค้าไม่ทานเผ็ดต้องบอกเลยว่าไม่ทานเผ็ดเราก็จะไม่ใส่พริกเราจะแยกพริกออกมา
อืม
คือไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเนี่ยเราจะเปลี่ยนอาหารอย่างถ้าสมมติว่าสมมุตินะเราเจอแมลงในจานอย่างเงี้ย เราก็จะเอาอาหารออกมาเปลี่ยนและการเปลี่ยนของเราเราจะต้องเอาจานเก่าเนี่ย ไปให้ลูกค้าดูด้วยนะคะ ว่าเราเปลี่ยนอาหารให้จริงเราไม่ใช่แค่เขี่ยแมลงออก ทุกที่จะมีหมด ทุกที่จะมีปัญหาหมดว่าอะไรมันจะเกิดอยู่ที่ว่าเรา feedback เราจะตอบรับกลับไปหาลูกค้ายังไงเราจะเฉยหรือจะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือลูกค้าหลักที่เอ่อส่วนใหญ่ที่ไปที่ร้านแน่นอนไม่ไม่ใช่คนท้องถิ่นแน่ๆคนจะน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปพักผ่อนที่เขาใหญ่ อะไรคือจุดดึงดูด นอกจากรสชาติอาหาร
จุดดึงดูด ด้วยความเป็น
คือทุกวันนี้เนี่ย
นั้น
เท่าที่ผมทราบมาว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ที่นั่งในร้านเนี่ย มันคงไม่ธรรมดาพี่บ่าวมันต้องมีเคล็ดลับอย่างอื่นนอกจากรสชาติอาหาร
อืมการดูแลการเอาใจใส่แล้วก็สถานที่ด้วยความที่เป็นธรรมชาติความธรรมชาติของเขาใหญ่ร้านพี่มันก็จะมีต้นไม้และแถวนี้มันก็จะเป็นเกษตรกร
อืม อืม
ร้านพี่มันก็จะเป็นป่าข้าวโพดป่ามัน เป็นสวนผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเราเราเหมือนเราอยู่ อยู่ในชุมชนของสังคมสังคมบ้านๆน่ะ
ครับ
เหมือนเราเราไม่ได้มานั่งกินร้านอาหารนะเหมือนเรานั่งกินอยู่ในบ้านเราเอง
อืม
มาร้านอาหารเนี่ยมันไม่ใช่แบบร้านเลิศหรูอลังการมันมันเป็นเหมือนบ้านน่ะด้วยด้วยความ เป็นไม้ มันมันได้อารมณ์ธรรมชาติอ่ะสมัยมันหาไม้ยากนะอ่าอันนี้เป็นเป็นไม้เก่า
ครับ
ที่เราแบบเก็บสะสมมาแล้วก็มาตกแต่งดูแลทำความสะอาดดูแลร้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
สะอาดอะไรหลายๆอย่าง
ทุกวันนี้คิดคิดว่าจะเปิดเป็น หลายสาขาขยายสาขาในเมืองท่องเที่ยวอื่นๆไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ไม่อ่ะไม่คิดจะเปิดเอาสาขาเดียว
ทำไมล่ะครับ
อืมสาขาเดียวก็ปัญหายังแก้ไม่หมดเลย
<laughs>
ทำทำสาขาเดียวให้มันดีอ่ะให้มันดีแล้วให้รู้สึกมันมีมีแรงจูงใจไงว่า
ครับ
ถ้าเราอยากจะกินแกงคั่วหอยขมหรือยำถั่วพูต้มส้มน้ำพริกกะปิที่อร่อยอ่ะเรา
คือ
กินที่นี่
คือสำหรับผมนะอันนี้ผมไม่ได้อะไรนะคือเมนูมันไม่ได้เมนูที่มันแบบ มันยากอะนึกออกปะเออแล้วทำไมต้องขับรถไปไกลถึงเขาใหญ่เพื่อไปกินแบบไอ้แกงคั่วถั่วพูด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือความรู้สึกของผมนะทำไมต้องต้องเป็นที่ร้านที่มันมันต้องมีจุดเด่นความเป็นอาหารไทยพื้นบ้านความเป็น local ความเป็นอะไรต่างๆนานาบรรยากาศอะไรโดยรวมต่างๆนานาผมว่ามันก็คงต้องผสมผสานกันแน่นอนเลยนะครับนี่คือจุดเด่นที่วันนี้พี่เหว่านะครับเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับในช่วงเวลาที่ เอ่อ เราออกไปเที่ยวไปอะไรได้แล้วหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายเนาะนะฮะแล้วก็ ตอนก่อนหน้านั้นเนี่ย โควิดมาเนี่ยมันกระทบอะไรยังไงบ้างครับแล้วฝ่าฟันมาได้ยังไงครับ
โอ้โหกระทบมากเลยค่ะกระทบจริงๆกระทบสุดๆแบบกระทบเต็มร้อยเลยอ่ะ
ครับ
คือด้วย เศรษฐกิจเนาะเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วมีโควิด แล้วก็สั่งให้แบบซื้อกลับบ้านลูกค้าเขาก็ไม่ไม่มาอยู่แล้วจากวันหนึ่งเราขายสมมตินะเราขายได้วันละหมื่นพอมีโควิดปุ๊บเราก็จะขายได้วันละร้อยอันนี้เปรียบเทียบนะพี่ก็ไม่หยุดนะเช้ามาพี่ก็จะพาเด็กๆอ่ะออกมาขายหมูปิ้ง
อืม
ต้มเลือดหมู แล้วก็ขายส้มตำซึ่งราคาปกติเราอยู่หน้าร้านเจ็ดสิบบาท
อืม อืม
ก็จะขายสามสิบ
อืม
น้ำพริกเราที่อร่อยอร่อยก็มาทำขายชุดหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบบาท เอ่อตกเย็นมาของยังไม่หมดก็ให้ลูกน้องขับมอเตอร์ไซค์ขายตามบ้าน
อืมคือต้องต้องต้องอยู่ด้วยด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วก็ความเชื่อมั่นที่ลูกน้องมีต่อเราให้ได้นะครับ
ใช
นะฮะจนกระทั่งโควิดผ่านพ้นไปเนี่ยนี่กำลังจะมาอีกอีกแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับนะฮะก็ขออนุญาตนะฮะเป็นกำลังใจให้กับพี่ว่าวนะครับในการต่อสู้นะครับในเรื่องราวของการทำธุรกิจอาหารรสชาติดีๆอร่อยๆนะครับถูกใจนักท่องเที่ยวต่อไปนะครับที่ครัวกำปั่นที่เขาใหญ่ใครอยากจะแวะไปหรือใครอยากจะคือคืออาจจะมีปัญหาอยากจะแชร์อะไรพี่ว่าวก็ยินดีที่จะพูดคุยกับ
่
ชาวลูกทุ่งมหานครที่ฟังกันอยู่ทั่วประเทศตอนนี้ด้วยใช่ไหมครับขออนุญาตพี่ว่าวบอกเบอร์นิดนึงได้ไหมครับพี่ว่าวครับ
ได้ค่ะ ศูนย์เก้าสามห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหนึ่งสี่ หนึ่งห้าเก้าเก้าค่ะ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
สวัสดีครับน้าแอดครับ
สวัสดีครับพี่จิ้งพี่วาวครับสวัสดีครับ
อ่านะครับ น้าแอดฟังเรื่องราวของพี่ว่าวน้าแอดน่าจะไปเขาใหญ่มากกว่าผมอีกเนาะนะฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนไปมีไปเล่นคอนเสิร์ตไปอะไรต่างๆนาเคยเคยไปทานไหมครับครัวกำปั่นเนี่ย
ผม ผมก็ ไม่เคยครับพอดีผมไม่ค่อยได้ไปเขาใหญ่
ครับ อ้าวเหรอ
ผมไม่ค่อยได้ไป
เออผิดคาดผิดคาดได้ฟังเรื่องราวของพี่ว่าวเจ้าของครัวกำปั่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับน้าแอดครับ
ครับ ก็น่าสนใจนะครับที่ต่อสู้ ออกจากงาน ธนาคารแล้วก็มา ทำร้านอาหารโดยใช้บ้านทรงไทย บ้านทรงไทยมันมีเสน่ห์คือใครเห็นก็อยากจะเข้าไปผมเองก็อยู่บ้านทรงไทยใช้บ้านเก่าของ ของ เรามามาสร้างย้ายมาจากสุพรรณเอามาสร้าง มันมีเสน่ห์ตรง ที่พอทำอาหารไทยด้วยกับบ้านทรงไทยก็เข้ากันได้ดีเลยก็เป็นเอกลักษณ์ ของพี่วาวเขานะครับ ผมคิดว่าการทำร้านอาหารเนี่ยสำคัญก็อยู่ที่ อาหารเนี่ยต้องอร่อยถูกปาก นะครับ อย่างแกงคั่วหอยขมนี่ก็ถ้าใครทำอร่อยนะ ผมคิดว่า <laughs> น่าน่าทาน
ครับ
สมัยไทยมัน
แต่ผมไม่รู้ว่าใช้ใช้แกะ
เลยค่ะ
แกะหอยไหมครับ
พี่
หอยแกะค่ะที่นี่เป็นหอยแกะ
แกงคั่วหอยขมนี่ถ้าจะให้อร่อยนะต้องดูดอะนะครับ
แล้วก็ทำไมจิ้มฟัน
ถ้าแกะ ถ้าแกะให้เสร็จไม่อร่อยเลย ต้องดูดเอง
อยากให้พี่แอดมาลองดูนะคะแกะแล้วก็อร่อยค่ะ
เพราะว่าตอน ตอนที่เราดูด
อันนี้บริการแกะให้เลยนะฮะนาแอด
มันจะไม่อร่อยขาดจะขาดเสน่ห์ถ้าดูดเนี่ยมันจะน้ำที่มันอยู่ในในหอยเนี่ยมันจะเข้าคอแล้วมันจะทำให้การกินน่ะจะมีความหมายขึ้นอีกเยอะเลย
แล้วพี่เบามีเมนูเด็ดอะไร
ก็แปลกนะการกินเนี่ยเวลาลองลองลองแล้วถ้าเรากินด้วยช้อนกินด้วยส้อมกับกินด้วยตะเกียบก็อีกแบบหนึ่ง
มีเมนูเด็ดๆอะไรให้
ผมชอบกินข้าวด้วยตะเกียบ
ให้กับนาแอดได้วันหน้าวันหลังเดี๋ยวนาแอดถ้ามีโอกาสนาแอดก็คงไปทดสอบร้านครัวกำปั่นบ้างนะครับนอกจากแกงคั่วไข่ขมนะฮะ
ครับ
ก็จะมีต้มส้ม
ครับ
น้ำพริกกะปิยำถั่วพูอาหารไทยเนี่ย
อ่า นั่นแหละชอบเลยครับของชอบเลย ครับ
กับข้าวบ้านๆครับนาแอดนะฮะ
กับ
ครับครับ
บ้านค่ะ
พวกน้ำพริกพวกอะไรเนี่ยชอบอยู่แล้ว วันหลังเดี๋ยวไปจะแวะไปแวะนะครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบพระคุณครับน้าแอดครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะพี่ว่าวครับ
ครับขอบคุณครับ
แหมได้ฟังเสียงน้าแอดพูดคุยกับแอดแล้วเป็นยังไงบ้างศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินในดวงใจอยู่แล้วค่ะ
<laughs> วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่
ค่ะยินดี
ให้เกียรติลูกทุ่งมหานครมาวันหลังขออนุญาตไปอุดหนุนไปลองลิ้มชิมรสชาติแกงคั่วหอยขมนะฮะที่แบบว่าแกะเรียบร้อยแล้วไม่ต้องจุบอีกเดียวนะ <laughs> ขอบพระคุณนะครับพี่บ่าวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว